คุณผู้ชมคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเราไม่ควรจะละเลยนะคะหลายเรื่องเป็นเรื่องที่เราควรจะติดตามแต่อาจจะแบบเห็นข่าวน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
เราก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังที่ชิลีคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าที่ประเทศชิลีเกิดไฟป่ารุนแรงทุกปี
ทุกปีเลยใช่ไหม
ทุกปีจริงๆค่ะและปีนี้รุนแรงที่สุดตั้งแต่เคยเกิดไฟป่ามา
โอ้โฮ โอ้โฮ
หนักนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์สองกุมภาพันธ์ตอนกลางและตอนใต้ของประเทศและยังคงลุกลามอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะยอดผู้เสียชีวิตกว่าหนึ่งร้อยสิบสองราย
โอ้โฮ ดูสิ
คือโหอาจจะมี
โอ้น่ากลัวมากเลยอะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจจะมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วผู้เสียชีวิตระบุตัวตนแทบไม่ได้เลยค่ะพี่ก๊อฟ
โอ๊ย
ระบุตัวตนได้แค่สามสิบกว่าคนเท่านั้นเองอะแล้วเกิดขึ้นทุกปีนะแล้วน่ากลัวตรงที่ปีนี้รุนแรงที่สุดอะ
เออ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงชิลีก็ช่วยกันนะคะพยายามจะดับไฟป่านะคะนี่คือภูมิภาคเบลปาราชิโอนะคะคือมันเป็นปรากฏการณ์เอลนิโยด้วย
ครับ โอ้
อากาศร้อนเจ้าหน้าที่พันกว่าคนน่ะ
ครับ อากาศเขาแห้งด้วยไหมช่วงนี้เออ
มันแห้ง
นี่ไง มันเลยยิ่งลุกลาม
แล้วมันลามไปเก้าสิบสองจุดทั่วประเทศ
เออ
เสียหาย สองแสนหกหมื่น ไร่
ครับ
เก้าสิบสองจุดเนี่ยคุมสถานการณ์ได้แค่สี่สิบจุด
อุ๊ย เหรอ
ไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้โฮ
ไม่ถึงครึ่ง
โอ้โฮ
ประธานาธิบดีของชิลีประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้ของประเทศนะคะรัฐบาลก็ต้องส่งความช่วยเหลือไปในพื้นที่ประสบภัยทางการประกาศแบบนี้เลยค่ะห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานเเคอร์ฟิวนะคะ
ครับ อืม
เคอร์ฟิวหลายพื้นที่
ครับ
เคอร์ฟิวตั้งแต่สามทุ่มของสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
แล้วก็อพยพประชาชนที่ประสบภัยหลายพันคนออกจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัยรุนแรงมาก
โอ้
อยู่ระหว่างการหาสาเหตุแต่หนึ่งก็คืออากาศร้อนอากาศแห้งและเอลนิโย
ครับ เออ
นะคะรัฐบาลสั่งเลยว่าห้ามจุดไฟห้ามใครมีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้
อืม
ต้องเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนที่ชิลีนะคะทางรัฐบาลออกเตือนตอนนี้ห้ามใช้เครื่องจักรที่มีความร้อน
ครับ ครับๆ
ในพื้นที่เสี่ยง
ๆ อืม
ถ้ามีความร้อนอากาศแห้งมันอาจจะปะทุขึ้นมาได้ป้องกันเหตุที่จะรุนแรงไปมากกว่านี้นะคะโอ้โหความเสียหายเยอะมากคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วอะค่ะคุณผู้ชมมีพื้นที่ความเสียหายจากไฟป่าเนี่ยสองล้านห้าแสนไร่
โอ้ ปีที่แล้ว
ใช่แต่ปีที่แล้วผู้เสียชีวิตยี่สิบเจ็ดคนไงแต่ปีนี้ผู้เสียชีวิตล่าสุดคือหนึ่งร้อยสิบสองคนและอาจจะมากขึ้น
โอ้โฮ
ปีนี้เลยยิ่งกว่าปีที่แล้ว
เออก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปนะ
อืม ใช่ค่ะเห็นภาพแล้วน่าตกใจคือ
ครับ
เหมือนเราเห็นแต่ในภาพยนตร์แต่นี่มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงคนเดือดร้อนกันจริงๆ
เออ โอ้โฮ น่ากลัวจริง ๆ เอาจริง ๆชิลีก็เป็นประเทศที่คนไปเที่ยวเยอะด้วยนะ
อืม ใช่ใช่
เออ อ้าวเปลี่ยนข่าวหน่อยนะฮะมาข่าวนี้หน่อยเฮ้ยลูกอย่านะลูก ไม่มีเบรกนะ พ่อพ่อบอก
อืม ค่ะ
ไม่มีเบรกนะ ไม่รู้ลูกตีความยังไงไม่รู้แหละ ไม่มีเบรกใช้หรือว่าอ๋อถ้าเอาไปใช้ไม่ต้องเบรกนะ นะรวมตัวกับเพื่อนเลยเป็นแก๊งฮะสามคนเอามอเตอร์ไซค์ไปบิดเลยฮะเกิดอะไรขึ้นเชิญครับไม่มีเบรกฮะ นั่นแหละครับไม่มีเบรกฮะนี่ฮะหนูน้อยสามคนหล่นลงไปในบ่อโคลนฮะ พ่อบอกแล้วลูกเอ้ยมอเตอร์ไซค์ไม่มีเบรกนะลูกคือมันไม่มีเบรก
แต่ลูก ลูกไม่ยอมบอกเพื่อน เพราะว่าลูกไม่ได้ขี่เอง
ก็ถ้าบอกเพื่อนจะไปไหมล่ะ
เพื่อนนะเอาไปขี่ แล้วทำไมไม่บอกเพื่อนล่ะลูกว่ามันไม่มีเบรก
ไม่ได้สิมันไม่ตื่นเต้นไง เออบอกแล้วว่าไม่รู้เด็กตีความอันไหนไงเออนี่ฮะเพื่อนก็จัดให้เลยฮะเต็มคาราเบลฮะแทบจะมองไม่เห็นลูกตาเอางี้ดีกว่านี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะตอนที่หล่นลงไปตอนแรกนะคุยกับพี่สาวขำกันด้วยนะ
เออ
ขำกันสนุกสนาน
พยายามจะขึ้นมาแบบทุลักทุเล
พอพ่อแม่มาภาพที่เห็นเมื่อกี้ร้องไห้
แทบไม่อยากจะขึ้นจากโคลนอยู่ในโคลน
กลัวโดนทำโทษ
<laughs> แล้วร้องไห้
โอ้ยดูเอ็นดูแค่เอ็นดูแต่ลูกเอ้ยมันอันตรายนะเออคุณพ่อเขาบอกอยู่แล้วว่าไม่มีเบรก
อืม
อย่าเอาไปทำแบบนี้ถ้าหากว่าหนูไปตกในพวกบ่อที่มันลึกๆอะลูกเอ้ยแล้วไม่มีคนอะลูกมันอันตรายมากนะ
ค่ะ ลูกก็ทำตามแล้วไงลูกไม่ได้ขี่เองลูกให้เพื่อนขี่
ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ นะเอออย่าไปขี่มันอันตราย
เอออันตรายนะลูก อื
นะฮะเอออ่ะ
ม อ่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้ค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะเป็นการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภาค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะได้มีการจัดสัมมนาเรื่องสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภาในห้วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าวันด้วยกันนะคะในการร่วมหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะกับหน่วยงานภาครัฐเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติทั้งหกด้านติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
คณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ การจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภา จัดสัมมนาเรื่องสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภา ในห้วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุม สี่ศูนย์สอง ถึง สี่ศูนย์สาม ชั้น สี่ อาคารรัฐสภา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้ได้เชิญผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ชาติทั้ง หก ด้าน มาเข้าร่วม เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะของการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา เป็นประธานเปิดสัมมนา และมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตสร นายสุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐในสังกัดของสำนักงานนายกรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหม และกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงยุติธรรม เพื่อร่วมหารือเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติด้านที่หนึ่ง ด้านความมั่นคง เพื่อผลักดันไปสู่การบรรลุเป้าหมายร่วมกัน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตสร เป็นประธานเปิดการสัมมนา พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการตสร สมาชิกวุฒิสภา ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ด้านที่สอง การสร้างความสามารถในการแข่งขันได้แก่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการคลัง กระทรวงคมนาคม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงพลังงาน และกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าร่วมการสัมมนา วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการสัมมนาเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ด้านที่สาม การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และยุทธศาสตร์ชาติด้านที่สี่ การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม โดยมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตสร เป็นประธานเปิดการสัมมนา พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา บุคลากรในวงงานรัฐสภา ผู้บริหารและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าร่วมการสัมมนา และวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร เป็นประธานเปิดการสัมมนา พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา บุคลากรในวงงานรัฐสภา ผู้บริหารและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านที่ห้า การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยุทธศาสตร์ชาติด้านที่หก การปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ ได้แก่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงมหาดไทย สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเข้าร่วมการสัมมนา ซึ่งการสัมมนาตลอดทั้ง ห้า วัน ทางคณะกรรมาธิการตสร วุฒิสภา และผู้แทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ชาติทั้ง หก ด้านนั้น ได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะร่วมกัน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
วันนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่าง ฝ่าย บริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติว่าที่เราพบกับที่เขาทำและคิด มันมีอะไรเป็นอุปสรรค เราก็จะได้ สรุปประเด็นเพื่อที่จะให้ฝ่ายบริหารเนี่ยนำไปแก้ไขเพราะเราเป็นผู้ติดตามเพื่อเสนอแนะในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยดีฮะเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็หน่วยงานก็รับอะไรที่เป็นจุดอ่อนของเครื่องมือนะครับประเมินผลของฝ่ายบริหารเราก็ให้ข้อเสนอแนะว่าเอออันไหนปรับปรุงได้ก็ปรับปรุงต้องนะฮะต้องปรับปรุงเพราะมันจะได้เกิดประโยชน์
นอกจากนี้ในงานสัมมนายังมีนิทรรศการสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการตสรในช่วงที่ผ่านมาและการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เน้นตระหนักรับรู้ร่วมมือขับเคลื่อนตั้งแต่ต้นน้ำในการจัดทำแผนบูรณาการการจัดทำโครงการสำคัญและการจัดทำโครงการของกระทรวงและจังหวัดด้วยคณะกรรมาธิการจะนำข้อมูลข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากการสัมมนาร่วมกับผู้แทนจากส่วนราชการไปดำเนินการภายใต้บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป
อ่าเวลาหมดแล้วนะฮะขอบคุณเสื้อผ้าครับจากมิจจี้ฮะเจอกันวันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ